นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด .com ท่านจะได้สปอตตัวจริง หลังจากท่านชำระค่าบริการที่เหลือแล้ว ขอบคุณครับ
ดึกดื่นเดือนบ่แจ้งบ่มีแสงที่สว่างมืดคือทางหักอายในใจน้องส่องบ่มี
มาแล้วครับมาแล้วกับหน่วยรถบริการเคลื่อนที่ต้นเอมไก่สดมาแล้วครับเรามาจำหน่ายขายชิ้นส่วนไก่
และจังแม่นในชาตินี้ อ้ายนั้นฮักแต่เธอหลาย
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด.com
สดๆในราคาถูกๆสะอาดปลอดภัย
ชาติที่ไม
เรามีมาจำหน่ายขายกันในราคาถูกๆไม่ว่าจะเป็นเนื้อไก่ปีกไก่น่องไก่ตีนไก่น่องติดสะโพกรวมไปถึงซี่โครงและเครื่องในต่างๆเชิญครับเชิญครับด้านหน้าด้านในด้านซ้ายด้านขวาได้ยินเสียงนี้แล้วยกมือดักกวักมือเรียกกันได้เลยนะครับ
ในใจ หากพี่ชาย แน่เด้อ
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด.com
หรือจะโทรหาเราได้ที่ 083-058-0977 และ 094-535-8234 ได้ยินเสียงนี้แล้วยกมือดักกวักมือเรียกหน่วยรถบริการเคลื่อนที่
ใจเราเอ
ต้นเอ๋มไก่สดมาบริการถึงหน้าบ้านท่านแล้วครับ
ยเขาไม่เคยใย ดี ชาติหน้ามีขอให้อายสมหวังยิ่งคนนั้นที่คิดถึงเขาจังในความหวังความคิดถึงคือเธอ